เมื่อวานนี้ครับมีข่าวล่าสุดของกองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ยได้มีการแถลงถึงการ เตรียมติดตั้งนะครับระบบตรวจจับรถยนต์ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร หรือว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Red Light Camera System
อือหือ
กล้องที่คอยจับรถที่ขับรถฝ่าไฟแดงนะครับที่ซ่อมแซมก็ซ่อมแซมเสร็จแล้วนะฮะซ่อมเสร็จแล้วนะฮะเพื่อติดตั้งใน
อืม
30 จุดใหญ่ ๆ ของแยกในกรุงเทพมหานคร จริงๆเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังเตรียมซื้อกล้องตรวจจับความเร็วที่ขับเร็วเกินกว่ากำหนดโดยการออกใบสั่ง
อืม
อืม
และให้มาจ่ายค่าปรับทีหลังนะครับยังไม่พอ
ค่ะ
และยังมีโครงการ Lane Change Management System
อืม
เป็นกล้องตรวจจับการเปลี่ยนช่องทางในเขตห้ามเปลี่ยน
โอ
และ
้
ไม่พอนะฮะ จ่าเฉยครับ
จ่าเฉย
จ่าเฉยอัจฉริยะของเราหลังจากที่นิ่งเฉยมาสักพักก็จะเอามาติดตั้งอีกในเร็วๆนี้เพื่อป้องกันการทำผิดกฎจราจรและก็ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
<laughs> ค่ะ
อืม
อืม
สำหรับสถิติที่ผ่านมาของปีนี้ตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนมีสถิติการออกใบสั่งด้วยระบบจับผิดรวมแล้วคุณธัญญาทายซิว่ากี่ใบ
กี่ใบเหรอ
ทายเล่นๆ
ต้องเป็นแสนอ่ะ
ทั่วประเทศป่ะหรือแค่
เป็นแสนเลยเหรอ
เป็น
ตรงไหน
โอ้
ไม่รู้ใจ
หลายหมื่นอะ
ต้องคิดว่าเป็นแสน
ตอบเลยแล้วกัน
น่าจะหลายหมื่น
12,044 ราย
ทำไมน้อยอ่ะ
แค่นี้เองเหรอ
น้อย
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 ตัวมันเองโดนทุก
น้อย
มาก
คนก็
วันนะ
น้อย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 
กลัวสิ น้อย
น้อยอ่ะ
คือจากข่าวที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ผมเองเนี่ยจะต้องตั้งประเด็นดีเบตว่าคุณคิดว่าการติดตั้งกล้องจับผิด หรือว่า CCTV เนี่ย ทำให้คนกลัวการทำผิดได้หรือไม่เข้าใจไหม ติดตั้งกล้องเนี่ยจะทำให้คนกลัวแล้วก็ไม่กล้าฝ่าไฟแดงหรือเปล่าอะไร
กลัว กลัว
ไม่กล้าขับรถสวนเลนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเงี้ยเหรอ
ประมาณนี้ อะไรอย่างนี้ล่ะถ้ามีกล้องเราจะกลัวไหมอันนี้น่าคิดนะฮะ คุณผู้ชมครับ4ตอง1997ส่งข้อความคุณมาเดี๋ยวเราจะอ่านและการระหว่างนั้นเราจะให้คนแรกนะฮะเริ่มออกความคิดเห็นและกันคุณตั๊กมายุรา
อ่ะเอาพี่ก่อนเหรออ่ะโอเค
คุณตั๊กมายุราและกัน30 วิจับเวลา
กลัวค่ะคนอื่นไม่กลัวดิฉันไม่ทราบแต่ดิฉันกลัวคนแรกเลยเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะว่าหนึ่งคือมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกำลังมีคนจ้องอยู่ ตามสี่แยกต่างๆเราไม่ควรจะฝ่าไฟแดงนะคะเพราะฉะนั้นการมีเทคโนโลยีอันนี้มันจะทำให้คนกลัวการฝ่าฝืนได้ดีทีเดียวอย่างน้อยก็ต้องมีสามัญสำนึกและสิ่งที่กลัวมากขึ้นก็คือเวลาเราไปเสียอะไรต่อทะเบียนเนี่ยนะคะเราจะได้มีประวัติที่ดีเด่นเพราะงั้นพี่จะกลัวมากในเรื่องการทำผิดกฎ
อืม อืม
อืม
จราจรโดยเฉพาะฝ่าฝืนนะคะการเข้มงวดของหน่วยงานราชการเนี่ย
เอาหมดเวลาหมดเวลา
อาจทำให้คนไม่อยากทำผิดก็ได้นะ
หมดเวลาพอดี ต่อกันเลยดีกว่าครับมดดำคชาภา30
ดีดีกลัวกลัว
วิจับเวลาไป
ไม่กลัวฮะคนไม่กลัวกันหรอกฮะ
อ้าว ทำไมล่ะ
จะไม่กลัวอะไรทุกวันนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวแป๊บๆก็เสียแล้วล่ะนึกออกไหม
อะไร
เอาง่ายๆว่าเอาแค่จอดรถริมทางเนี่ยให้มันเคลียร์ซะก่อนคุณคิดดูเขาจะไปกลัวอะไรไอ้พวกขับรถแข่งเด็กวงเด็กแว้นมันเคยกลัวหรอกก้องเกิ้งมันไม่กลัวแล้วประเด็นหลักๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะรถฝ่าไฟแดงเท่านั้นที่ทำให้เกิดปัญหาการจราจรปัญหาการจราจรมันเกิดขึ้นอย่างอะรถมอเตอร์ไซค์เอ่ยรถสารพัดสารเพที่ทำให้เกิดขึ้นนหรือการจอดอยู่ริมทางฟุตบาทหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เกิดการจราจรเพราะฉะนั้นคนไม่มีวันกลัวหรอกอย่างแรกคนมันกลัวไปทำงานไม่ทันคนมันกลัวไปทำ
อ๋อ
ผมฟังมดดำ
มาหากินไม่ทัน
ไม่รู้เรื่องอ่ะวันนี้พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะวันนี้ผม
เข้าใจหรือเปล่าคนมันไม่กลัว
เขาไม่กลัวพี่กลัว
อ๋อโอเคเอาว่าเขาไม่กลัวแต่เขาวกไปไกลเหลือเกินผมไม่เข้าใจประเด็นของมดดำธัญญาธัญเรศ30 วิคุณว่าคนเราจะกลัวหรือไม่กลัวป้าย
คิดว่ากลัวค่ะ กลัวเนี่ยเพราะว่าคนเหล่านี้ถ้าถูกจับผิดจ้องจับผิดเนี่ยจะกลัวกลัวที่จะให้คนรู้ว่าเราทำผิด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีกฎที่เข้มงวดแล้วก็ใช้การได้จริง อย่างต่างประเทศเนี่ยประเทศที่เขามีการเข้มงวดก็ลงบทลงโทษที่รุนแรงเนี่ยเขาจะกลัวมากเลยนะ อย่างอเมริกาเนี่ยคนขับรถเขาจะกลัวกับการทำผิดจราจรเพราะโดนปรับแพง
โดนปรับแพง
เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎของประเทศไทยเนี่ยจะต้องรุนแรงและจะต้องใช้ได้จริงกล้อง
อืม อืม
หมดเวลาครับ
หมดแล้ว
เฮ้ยหรือว่าเราเป็นคนไปอยู่ที่อเมริกาแน่เลยเพราะทำไมเรากลัวล่ะเนาะธัญญาแล้วผู้หญิงจะกลัว
ผมอยู่เมืองไทยแล้วผมขอจับเวลาตั้งแต่นี้เลย30
ใช่กลัว
วิแล้วผมจะบอกว่าผม
อ่ะเริ่ม
จับ
ไม่กลัว
ว้าย
ไม่กลัวข่าวออกมาผมรู้สึกชิลมาก ผมขอไม่วิเคราะห์เชิงลึกแล้วกันผมแค่มองว่าพี่น้องชาวไทยเราถึงแม้จะมีกฎออกมาหลายปีด้วยกันติดกี่แยกก็ตามเพื่อนพ่อไม่ใช่พ่อแม่สิเพื่อนพ้องของผมเนี่ยทุกคนได้ใบสั่งกันตลอดไม่มีใครสนใจ
จริงเหรอ
ทุกคนก็ฝ่าไปแล้วก็ไปจ่ายตังค์ฝ่าไปแล้วก็ไปจ่ายตังค์ผมมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากหมดเวลาเนี่ยเรามาคุยเรื่องมาตรการดีกว่าเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักไม่เคยกลัวเพราะบทลงโทษเบาเกินไปครับ
ว่าหมดเวลาพอดี
เอาจริงๆอันนี้ขอก่อนเอาง่ายๆถ้าสมมติเอาตำรวจไปยืนคนจะกลัวมากกว่ากล้อง
เอาวิเคราะห์มานั่นกันหน่อย
แน่นอน
ตำรวจจริงใช่ไหม
อันนี้เอาตำรวจจริงๆไปยืนหรือมีตำรวจยืนเนี่ยคนจะรู้สึกเฮ้ยตำรวจอยู่ข้างหน้าว่ะหรือเวลาตั้งด่าน
อืม
ไม่
เฮ้ยตำรวจอยู่ข้างหน้าคนจะกลัวมากกว่า
เขาไม่รู้ว่ามี
คุณ หรือ
อืม
กล้อง
เพราะว่าคนคนนี้นี่มีเงินหรือเปล่าเลยไม่กลัว
เอ้ยตบปากนะฮะ
อ้าวก็คุณอาจจะคิดว่าแบบ
โอ้
500 บาท 1,000 บาทโอ้จ่าย
ไม
ไม่ใช่
่แต่ว่า500
ได้
บาท 1,000 บาทมันไม่เหมือนกับการที่ว่าเฮ้ยเราทำผิดดิพี่เนี่ยนะเคยนะไม่ใช่พี่นะ
มัน
ครับ
สามีพี่ไป ฝ่าโอ้โหเขาถ่ายก้นรถมาเลยเบอร์นี้ที่สี่แยกคลองตันเวลานี้พี่บอกคุณหนุ่ยคุณทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยบอกโอ้โหแล้วมันก็ทำให้เราไม่ดีรู้สึกไม่ดีเวลาแกทำท่าจะผ่าพี่รู้สึกว่าผู้ชายไม่กลัวพี่ต้องตะปบมือปั๊บอย่า
ใช่ กี่โมงกี่โมง
พี่กลัวไง
แต่ผู้หญิงจะ
ผู้หญิงจะ
อืม
กลัว
กลัว
กลัวกลัวแต่ว่า พูดถึงนะถ้าไม่เข้มงวดจริงๆนะแค่ก็บางทีก็ไม่กลัวเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าถ้ามีกล้องเนี่ยมันจะเอ๊ะมีกล้องไม่ได้ละต้องจอดแต่ถ้าไม่มีกล้องเนี่ย
เออ
เออ
แย่
แต่เราก็ต้องเสี่ยง
ก็จะกล้า
หนักสุดที่เคยทำบนท้องถนนที่คุณบอกได้เลยว่าผิดกฎหมายคุณเคยทำอะไร
เอา
เคยขับรถเร็วมาก
เออพี่เดินเหมือนกัน
เพราะว่า ไปทำงานสายและขับรถเร็ว200ได้อะค่ะแล้วรถชน
อืม โอ้โห
นั่นไงเห็นไหมนี่คืออันตรายที่เกิดขึ้น
ใช่ ใช่มันอันตรายมากเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากแต่ว่าเราแบบ
ไม่ควรไม่ควร
ด้วยความที่เราสายแล้วอะค่ะแล้วรถมันไม่ติดแล้วขับเร็วมากแล้วรถหมุนติ้วเลยอะค่ะ
อุ้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไม่ว่าจะติดกล้องหรือว่าปรับกฎหมายยังไงก็ตามเนี่ยให้มันเข้มงวดกว่านี้ผมขอถามคำถามเดียว
ว่า
ก่อนที่คุณจะฝ่าไฟแดงก่อนจะเหยียบฝ่าไฟแดงสามัญสำนึกของคุณอยู่ตรงไหน
จริง
เออ
ผมถามนิดนึงทุกประเทศทั่วโลกก่อนที่เขาจะฝ่าเขาจะเอ้ยไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่ผิด
อืม
แต่ทำไมพี่น้องชาวไทยเราบางคนมองว่าไม่เห็นเป็นไรเลยก็ฝ่าไปเถอะ
เนี่ย ไม่ควรคิดอย่างนี้
ใช่ไหม
เออ
สามัญสำนึกมันอยู่ตรงไหน
เออ
แม้กระทั่งตอนที่คุณเป็นโอ้ผมเจอเพื่อนของผมคนหนึ่งเป็นนักเทศครับ
อืมนัก
นักเทศ
นักเทศนะคือบอกว่าคนเราควรจะต้องมีเมตตาคน
อืม
แล้ว
จะต้องเข้าใจโลกแต่พอขับรถเมื่อไหร่เนี่ยนะกลายเป็นซาตานทุกที
เออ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 
วาย
ทำไม
สังเกตสะพานฟลายโอเวอร์เข้าคิวกันอยู่เนี่ยชอบไปปาดหน้าชาวบ้าน
อู
อื้
ตรงฟลายโอเวอร์สะพานแล้วคนไทยชอบทำกันมากและยิ่งคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีเป็นคน
ม
ก็ใช่ไงก็
เมตตา
เออ
ใช่ไง
แต่พอ ขึ้นรถเมื่อไหร่พี่น้องชาวไทยเราจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งไปเลย
โอ
นี่ไง
ผมจะบ้อกว่าต่อจากนี้ไปเวลาเราอยู่บนรถอยู่บนท้องถนนเนี่ยก่อนจะปาดเปิดไปหรือว่า
ค่ะ
ฝ่าไฟแดงเนี่ยนึกถึงตัวเองก่อนดีกว่า
ไปแก้ปัญหาแข่งรถเด็กแว้นก่อนดีกว่าไหม อย่างแรกเนี่ย แต่แข่งรถบู๊ตายแข่งกันแข่ง
แต่ผมว่าเราสามารถแก้ด้วยการบอกตัวเองอะ
เออ
เราต้องรู้ที่ตัวเอง
นะครับ
เออ
สามัญสำนึกของตัวเอง
ตื่นมาคุย